ครับสวัสดีครับผม นะครับวันนี้เรามาอัปเดตราคากันหน่อยนะครับ หลังจากที่ เราไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับราคาปั๊มนานแล้วนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันใหม่นะครับ มีหลายท่านโทรมานะครับว่า ยังราคาเดิมอยู่ไหมนะครับ ยังราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย อยู่ไหมนะครับ บางท่านก็เข้าไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็ให้ดูให้ลูกค้านะครับ ดูวันที่นะครับ ดูวันที่ที่เราอัปเดตคลิปลงไปนะครับ เราก็จะมีคลิปใหม่ๆนะครับ แจ้งราคาให้ลูกค้าไปด้วยนะครับ ไอ้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ เป็นราคาเก่านะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับว่าราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย เป็นราคาเก่านะครับ ราคาใหม่นะครับ ปั๊ม หนึ่งแรงนะครับ แล้วก็แผงโพลีสามแผงจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตั้งร้านของเราก่อนนะครับ ร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับ ครับร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับ ตั้งอยู่ ปากทางบ้านโนนเดือนะครับ อยู่ที่ตัวจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับ อยู่เส้นบายพาสนะครับ เส้นบายพาส ระหว่างสี่แยกแก่งเลิงจานนะครับ ไปที่สี่แยก ศาลากลางนะครับ หรือว่าเป็นสี่แยกบรบือนะครับ ที่เขาเรียกว่าสี่แยกแก่งเลิงจานนะครับ พอท่านถ้าท่านมาจาก ฝั่งทางอำเภอบรบือนะครับ ก็มาถึงสี่แยกแก่งเลิงจานนะครับ สี่แยกมิตซู นะครับก่อนที่จะเข้าตัวเมืองนะครับ ให้ท่านเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวามาทางศาลากลางนะครับ หรือว่ามาทางร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ ก็จะมาเจอร้านเราประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ จากสี่แยกมานะครับ จะมาเจอร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับ อยู่ที่ ปากทางบ้านโนนเดือนะครับ เลยสี่แยกแก่งเลิงจานมาประมาณห้าร้อยเมตร อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ ตรงไปทางนี้นะครับ จะเป็นแยกศาลากลางนะครับ หรือว่าจะเป็นไปทางร้อยเอ็ดนะครับ ถ้า สี่แยกแก่งเลิงจานจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่เห็นป้ายอยู่นะครับ ตรงนั้นเป็นสี่แยกแก่งเลิงจานนะครับ ถ้าเลี้ยว ถ้าเลี้ยว ซ้ายไปนะครับ ก็จะไป อำเภอบรบือนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตราคากันหน่อยนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะครับ ร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามนะครับ เรารับเจาะบ่อบาดาลนะครับ รับ ติดตั้งโซลาร์เซลล์จำหน่ายและติดตั้งโซลาร์เซลล์อุปกรณ์สูบน้ำนะครับ อุปกรณ์ไฟแสงสว่างนะครับปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดู ไปดูกัน ครับตอนนี้ก็จะมีปั๊มอยู่สามตัวนะครับที่วันนี้เรามาให้ ลูกค้าชมครับมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกก็จะเป็นของรีเวนโต้นะครับเป็นเป็นของบริษัทโจไดเป็นผู้ผลิตนะครับถ้าเรามาดูตัว ปั๊มนะครับนะครับ บริษัทนะโจไดจำกัดนะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็จำหน่ายเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับเป็น รุ่นรีเวนโต้นะครับบางท่านก็จะจำสลับกันนะครับว่าเป็นโจได โจไดก็จะตีเป็นโจไดเลยนะครับวันนี้ไม่ได้เอามาโชว์นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวลองแกะดูสักตัวหนึ่งดีกว่านะครับ ครับมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นของโจไดนะครับโจไดแท้เลยนะครับถ้าเป็นโจไดแท้ก็จะติดสติกเกอร์แบบนี้นะครับว่าเป็นของบริษัทโจไดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตีตราเป็นโจไดนะครับ นะครับตัวนี้เป็นรุ่นสามร้อยวัตต์นะครับใช้แผงเดียวนะครับใช้แผง โพลีก็ได้โมโนก็ได้ใช้หนึ่งถึงสองแผงนะครับถ้าท่านที่ใช้น้ำน้อยๆนะครับไม่จำเป็นต้องไปใช้แผงเยอะนะครับก็เอาตัวนี้ไปนะครับปั๊มตัวนี้ไปนะครับ ก็ใช้น้ำได้สบายนะครับสูบขึ้นแท้งได้นะครับ ตัวนี้เป็นของรีเวนโต้นะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ก็เป็นสองแรงนะครับสองแรงนั่นเองนะครับสองแรงก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ขยับลงมานะครับก็จะเป็นรุ่นหนึ่งแรงนะครับ อ่ะตัวสองแรงนะครับตัวสองแรงตัวนี้ก็เป็นท่อออกสองนิ้วนะครับท่อออกสองนิ้วก็ จะอยู่ที่ปริมาณน้ำสิบสี่คิวนะครับ สิบสี่จุดห้า คิวประมาณนี้นะครับดูดูตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่เก้าคิวนะครับเก้าคิวก็ถ้าเป็นหนึ่งแรงก็จะมีเก้าคิวแล้วก็สิบสองคิวหกคิว สี่คิวสามคิวก็มีนะครับ ราคาก็พอๆกันนะตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม แรงครึ่งนะครับของ แฮนดูโร่ นะครับ แฮนดูโร่ วันนี้เราจะมาดูตัวของ แฮนดูโร่ กันนะครับมาดู ของ แฮนดูโร่ ราคารวมทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งชุดแรงครึ่งนะครับเป็นตัวแรงครึ่งนะครับอ่ะแจ้งราคาตัว หนึ่งแรงไปก่อนรีเวนโต้นะครับราคาจากเมื่อก่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับอ่าเป็นปั๊มหนึ่งแรงนะครับแล้วก็แผงโพลีสามแผงนะครับ แล้วก็จะเข้าตู้ให้แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปลองต่อดูนะไปลอง ติดตั้งดูด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น แฮนดูโร่นะครับแฮนดูโร่พร้อมแผง โพลีสี่แผงนะครับแผงโพลีนะครับแผงโพลีสี่แผงแล้วก็มีตู้ control เข้าตู้ control ให้แบบนี้นะครับมี อุปกรณ์ครบนะครับมีกันฟ้ามีเบรกเกอร์นะครับ หลายท่านโทรมาถามมีกันฟ้าหรือเปล่ามีอยู่แล้วนะครับมีมีทุกชุดนะครับแล้วก็จะมีแท่ง ground ยาวๆนะครับยาวๆไปนู่นเลยนะครับเนี่ย ประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตรนะครับ แท่งกราวนะครับที่เราไปติดตั้งนะครับให้แถมให้ลูกค้านะครับแล้วก็จะมีสาย พี วี นะครับสาย พี วี ใช้ตรงไหนนะสาย พี วี ก็ต่อตรงนี้นะครับ ต่อจากตู้ไปเข้าแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับแล้วก็มีเชือกห้าสิบเมตรนะครับมี ฝาปิดปากบ่อนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกนะครับหนึ่งนิ้วนิ้วครึ่งสองนิ้วก็แล้วแต่นะครับราคาเดียวกันนะครับในชุดประกอบนะครับแล้วก็จะมีสายไฟ ขนาดสามคูณสองจุดห้า ห้าสิบเมตรนะครับที่เราแถมให้นะครับแล้วก็จะต่อเข้าตัวปั๊มให้ด้วยนะครับต่อเข้าตัวปั๊มให้เรียบร้อยเลยไปถึงท่าน ก็จะได้ติดตั้งง่ายๆนะครับ ราคาชุดนี้นะครับราคาชุดนี้นะครับพร้อมประกอบประกอบสำเร็จเลยนะครับไปติดตั้งง่ายๆนะครับก็ จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นตัว แอนดูโรนะครับแอนดูโรนะครับรับประกันจากทางร้านหนึ่งปีนะครับรับประกันจากทางร้าน หนึ่งปีเต็มนะครับหนึ่งปีเต็มเลยนะครับ มีปัญหาอะไรก็โทรมา สอบถามทางร้านได้นะครับให้ท่านมารับเองที่หน้าร้านนะครับราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับถ้าเป็นแผงโมโนก็จะเพิ่มไปประมาณแผงละพันครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นั่นเองนะครับเป็นปั๊มขนาดแรงครึ่งนะครับ อ่าเนี่ยครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นแรงครึ่งแล้วก็น้ำอยู่ที่สิบห้าคิวหย่อนลึกห้าสิบห้าเมตรนะครับก็เป็นรุ่นไฟหนึ่งร้อยสิบนะครับมีสี่แผงท่านก็ต่ออนุกรมล้วนไปเลยนะครับต่ออนุกรมล้วนเลยนะครับ สี่แผงก็อนุกรมล้วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงโมโนแผงโพลีนะครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แผงโพลีสามแผงก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าท่านมาช่วงนี้นะครับเราจะมีเสื้อจากบริษัทโจไดนะครับแถมให้ ชุดละหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เสื้อจากทางร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามแถมให้อีก หนึ่งตัวนะครับเป็นท่านถ้าท่านมารับชุดประกอบก็จะได้เสื้อไปสองตัวนะครับเสื้อของโจไดหนึ่งตัวแล้วก็เสื้อของทางร้านเราหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการติดต่อไปติดตั้งนะครับวิธีการติดตั้งวิธีการต่อสายนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางนี้เลยนะครับตัวที่เอาตัวที่เปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาตัวที่เปิดอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ เสียงรถนะเสียงมอเตอร์ไซค์อันนี้เราไม่ได้ใส่กันฟ้านะเพราะว่าเราต่ออยู่ที่ร้านเฉยๆนะครับต่อให้ลูกค้าดูนะครับเข้าตู้แต่ถ้าตัวสำเร็จนะตัวสำเร็จก็จะ ก็จะ ใส่กันฟ้าให้เรียบร้อยถ้าเป็นตัวที่ประกอบ ให้ลูกค้านะครับให้ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับนะครับ แอนดูโรนะครับ แล้วก็จะมีสายสายไฟตัวนี้เป็นสาย ต่อกับสาย พี วี นะครับหรือว่าไปเข้าแผงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรูที่ว่าใส่สายสายปั๊มนะครับโผล่เข้ามานี่นะครับ แล้วก็มาเข้าตัวกล่อง control นะเดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยครับถ้าท่านเอาไปปุ๊บท่านติดตั้งแผงเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงโพลีนะครับ เป็นแผงโพลีขนาด สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ เป็นของยี่ห้อไลเส้นนะครับ ตัวนี้ ยี่ห้อไลเส้นขนาดสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ ก็ใช้สี่แผงนะสี่แผงแล้วเราจะมาลองกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นปั๊มหนึ่งแรงนะครับก็บอกไว้ก่อนเป็นปั๊มแค่หนึ่งแรงนะครับ น้ำก็ประมาณเก้าคิวเองนะครับ แต่ถ้าต่อเสร็จแล้วก็จะประมาณเหมือนกันนะ พวกสายนะครับ สายไฟก็จะต่อให้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูไปก่อนครับ ดูพลางๆไปก่อน อันดับแรกนะครับ เรามาก็เอาแผงขึ้นเสร็จนะครับ เราก็ต่อ หรือจะยังไม่ขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ท่านเอาไปวางไว้ยังไงก็แล้วแต่นะให้ไปตากแดดก่อนนะครับ แล้วก็ลอง อ่ะลองต่อสายนะครับ ก็เอาแผงที่หนึ่งกับแผงที่สองมาต่อกันนะครับ เสร็จก็เอาแผงที่สองต่อแผงที่สามนะครับ แผงที่สามต่อแผงที่สี่นะครับ ก็จะเหลือปลาย ด้านละเส้นนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็เอาสายที่แถมให้นะครับ เป็นสายเนี่ยครับดำแดงชุดนี้นะครับ สายดำแดงตัวนี้นะครับ มาต่อนะครับ มาต่อ อันนี้ ลากสายไปแล้วนะครับ เป็นสีดำนะครับ สีดำก็เป็นขั้วขั้วลบนะครับ เราก็มาใส่ขั้วลบนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ อ่าครับใส่เข้าไปเลยนะครับ อีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งก็จะเหลือเป็นสีแดงนะครับ ก็เป็นขั้วบวก เราก็เอาใส่เข้าไปครับ พอใส่เข้าไปเสร็จนะครับ ปลายสายนะครับ ปลายสายก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ที่กล่องเราก็จะมีให้แบบนี้นะครับ มีให้แบบนี้นะครับ ก็นี่เราติดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ท่านก็เอาเสียบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ผิดนะ เพราะว่ามันถูกบังคับอยู่แล้วครับ ถ้า ผิดข้างก็เข้าไม่ได้แค่นั้นเองนะครับ เสร็จนะเป็นอันต่อแผงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เอาสายปั๊มนะครับ เข้ารูนี้นะครับ เราเข้ารูเข้ารูตรงที่เราเจาะไว้ให้นะครับ เข้ารูตรงเจาะที่เจาะไว้ให้นะครับ เข้าไป เสร็จแล้วนะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะแมวเข้านะครับ เพราะว่าเราจะลองให้เฉยก็เดี๋ยวเข้าตรงข้างบนเลยนะครับ ก็จะมี mark ให้นะครับ เป็น ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ถ้าถ้าสังเกตนะครับ ก็ต่อเข้าไปเลยครับ ส่วนมากถ้าทางร้านต่อให้นะครับ สีน้ำตาลจะเป็นขั้ว U นะครับ ขั้ว U อ่า น้ำตาลจะเป็น U นะครับ สีน้ำเงินครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะเป็น V นะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ต่อผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ บางทีก็น้ำไหลเบาแค่นั้นเองนะครับ หรือว่าไม่ไหลเลยนะครับ ก็ให้ท่านลองอลองดูได้นะครับ ไม่ผิดก็ไม่เป็นไรครับ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จนะครับ เสร็จสิ้นเราก็เปิดได้นะครับ เปิดปั๊มได้นะครับ ครับ นี่ครับ ก็ไหลแล้วนะครับ ก็เป็นอัน จบนะครับ ก็ท่านก็สามารถใช้ปั๊มได้แล้วนะครับ ทุกชุดที่เราประกอบไปก็จะใช้ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็ต่อกันง่ายๆแบบนี้เลยครับ ต่อไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ท่านสนใจก็โทรมานะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ อ่ะดูเบอร์โทรอีกรอบนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้า นะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามก่อนครับ หรือจะโทรมาที่ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามเลยก็ได้นะครับ เบอร์โทรก็ ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ นะครับ ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามนะครับ ถ้าท่านรีบนะครับ ก็โทรมาสั่งจองไว้ก่อนนะครับ ว่าจะเอาชุดไหนชุดไหนนะครับ ก็ให้ประกอบ ให้ช่างประกอบไว้ให้สำเร็จอ่าเสร็จเรียบร้อยท่านมาถึงก็รับมาทดสอบมาทดลองก่อนนะครับ แล้วก็รับกลับบ้านได้เลยนะครับ ครับ ถ้าท่านมาที่ร้านนะครับ เราก็จะ ให้ท่านลองก่อนนะครับ ลองประกอบลองต่อลองอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะท่านทำเป็นแล้วค่อยเอา กลับไปนะครับ ท่านคิดว่า เออ เออ แค่นี้ทำได้แล้วทำเป็นแล้วนะครับ ก็ค่อยรับกลับบ้านไปนะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับ ต่อง่ายๆนะครับ เรามีชุดอ่านอนนานะครับ ชุดนอนนาเราก็มีนะ วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ วันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับครึ้มก็มืดๆหน่อยนะก็ เนี่ยครับ นะครับอ่ะแจ้งราคาสุดท้ายรอบท้ายนะครับ ก็ถ้าเป็น ปั๊ม หนึ่งแรงนะครับรีเบนโต้นะครับ ก็จะราคาแผงโพลีสามแผงชุดประกอบสำเร็จก็จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ให้ลูกค้าไปติดตั้งเองนะครับ มารับที่หน้าร้านนะครับ มาลองก่อน ถ้าเป็นปั๊มแรงครึ่งของ แฮนดูโร่นะครับแฮนดูโร่จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ มารับที่หน้าร้านได้เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งแรงนะครับหนึ่งแผงก็อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทก็ จบเลยนะครับไปก็ใช้น้ำได้เลยนะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรมาสั่งจองก่อนก็ได้นะครับหรือจะ มาดูเลยที่ร้านเลยก็ได้นะครับอยากจะเจาะบ่อบาดาลนะครับอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็นึกถึงร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามได้นะครับเรารับเจาะบ่อบาดาลรับติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ สนใจอยากจะเจาะบาดาลอยากจะรับชุดโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งเองครับหรืออยากจะให้ทางร้านเราไปติดตั้งให้ก็โทรมานะครับโทรมาตามเบอร์นี้ได้นะครับส่วนมากนะครับก็จะเป็นใช้เป็นเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็เบอร์ของทางร้านโซลาร์เซลล์มหาสารคามเลยก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ